โอ้ไม่มีใครยอมมาเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอเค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  จัดไปครับผม อันนี้ก็คือเป็นหมากต่อ เก้า เม็ดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ดำเนี่ยสามารถโอ้เล่นเป็นด้วยอ่ะ รู้ว่าต้องเตะด้วยอ่ะดำเนี่ย สามารถเอาชนะหมากขาวได้เนี่ยก็จะสามารถ ผ่านแปดคิวนะครับผม อันนี้เขามาเล่นกับผมนะครับซึ่งคือผมเนี่ยอ่ะก็ไม่ได้เล่นนานละแต่ก็ ปกติ ก็อ่า ก็ระดับฝีมือก็ถึงดั้งนะครับถ้าเกิดว่าใครชนะผมได้นี่ก็ น่าจะได้ผ่านดั้งเอ้ยไม่ใช่อ่าถ้าต่อเก้าเม็ดอย่างนี้เนาะก็คือถ้าชนะได้ก็จะ ก็จะผ่านแปดคิว กติกาคือ อ่า หมากเนี่ยมันจะ ต่อให้ดำเก้าเม็ดโดยที่ไม่มีโคมิให้หมากขาวด้วยหมายความว่าดำชนะหมากขาวสักหนึ่งเกมหนึ่งกระดานเนี่ยดำก็ดำก็ชนะแล้วนะครับไม่มีโคมิให้ขาวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นดูนะครับว่าเก้าเม็ดเนี่ยเป็นยังไงนี่ผมก็เล่นกันระดับสิบห้าคิวนะครับแต่ดูจากการเดินแล้วเหมือนไม่ใช่สิบห้าคิวนะครับเหมือนจะแข็งแกร่งกว่านั้นเยอะเลยครับผม ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย จะเอาชนะได้หรือเปล่าต่อเก้าเม็ดเนี่ย ซึ่งคือ อ่าฝั่ง ฝั่งดำเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดได้เยอะมากเลยนะครับโอ้แต่ดูเขาเดินเนี่ยเขาเดินดีนะครับเนี่ย ผมแบบว่าทำอะไรเขาไม่ได้เลยเนี่ยหลอกอะไรไม่ได้เลย เขาฝ่าวงล้อมออกมาด้วยเดินค่อนข้างดีดูแล้วน่าจะไม่ใช่คนที่อยู่ในระดับฝีมือแปดคิวหรือต่ำกว่าแปดคิวแล้วน่าจะสูงกว่านั้นแน่ๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนี่ยเวลาตอนสอบ แบบต่อต่อแปด แปดคิวเนี่ยเล่นสอบแปดคิวเนี่ยต่อเก้าเมตรเนี่ยเออเขาต้องเดินยังไงนะครับ ก็เนี่ยก็ให้เขาเดินให้ดูนะครับว่าเออเนี่ยเขาเดินอย่างนี้นะครับ เนี่ยเวลาเขาสู้นะว่าเขาโหโจมตีกลุ่มอ่อนแอผมเนี่ย ทำให้เป็นจุดแข็งเนี่ย ทำให้เป็นเส้นเส้นหนักเนี่ย คือเขาไม่อ่อนเลยนะเนี่ยนี่คือเขาโจมตีผมไปเรื่อยเลยนะ ผมมีแต่เละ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 เลยนะทำอะไรเขาไม่ได้นะ เขาโจมตีผมพยายามจะล้อมเขานะล้อมสักกลุ่มหนึ่งนะเขาเดี๋ยวเขาจะเดินออกจากวงล้อมแน่เลย ดูจากทรงนะเห็นไหมเขาเดินไม่ใช่เดินแค่ธรรมดาเขาเดินเดินแบบจะเอาเราตายเลยเนี่ยเนี่ยแล้วโจมตีผมตรงเนี้ยโอ้มทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะเนี่ยต่อเก้าเม็ดอย่างนี้นี่คือตายครับถ้าเกิดไม่ได้เป็นแปด แปดคิวจริงเนี่ย เผลอๆเล่นกันเสมอๆอาจจะแพ้ก็ได้นะครับเนี่ย อ่ะผมพยายามล้อมเข้าไปนะขอสักกลุ่มหนึ่งก็ยังดีอันนี้จริงๆก็สามารถเดินลอดได้ไม่ยากนะครับถึงจะดูในวงล้อมก็ตามนะครับแต่ว่าคนที่เป็นหมากขาวเนี่ยเขาก็ต้องพยายามที่จะเดิน เอ่อให้ ล้อมเขาไปก่อน วันนี้จริงๆไม่ตายเนี่ย กินยังกินไม่ได้ง่ายเลยถึงกินเข้าไปก็แผลเยอะ เนี่ยโอ้โหแค่นี้จะกินเขายังไงเนี่ยรูนี้เนี่ย <laughs> กลุ่มนี้เนี่ยจะกินเขายังไงเนี่ยสิบห้าคิวไม่ใช่สิบห้าคิวหรอกอย่างเงี้ย ทรงนี้ดูทรงแล้วไม่ใช่สิบห้าคิวครับ นี่ไม่มีแต้มนะครับขาวมีแต่เส้นเลื้อยมากลางกระดานแถมดำนี่เต็มทั้งกระดานเลยครับเห็นไหมว่าแปดคิวนี่คือโอ้นี่กระโดดออกมาด้วยนะครับเนี่ยล้อมตรงนี้ออกแปดคิวนี่คือ อ่าไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรมากขอแค่เรารู้ว่าต้องเดิน variation ไหนสร้างกลุ่มอ่อนแข็งแรงไปเรื่อยๆนะครับ นี่เละนะครับ เละตุ้มเป๊ะเลย เขาแทบไม่มีช่องโหว่เลยครับ ผมมีแต่เลื้อยเป็นเส้นเส้นเส้นยังไม่ได้ยังไม่ได้แต้มเลยครับโดนโจมตีทั้งกระดานครับ มีแต่โดนโจมตีทั้งกระดานนะครับแต่ก็ทำยังไงได้ครับตอนนี้คือ มันก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับคนเล่นมันแปะเล่นมันสีขาวนะครับ พยายามแปะไปเรื่อยหาวิธี หาวิธีหาช่องโหว่หาอะไรไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็เนี่ยเขาก็โอ้โหเนี่ยเตะนะครับเตะนี่จำไว้เลยเป็นสเต็ปมาตรฐานเลยครับถ้าจะเล่นหมากต่อ เก้าเม็ดเนี่ย ดำต้องเตะครับที่ผมเคยบอกว่าเตะไม่ดีแต่ถ้าเป็นเก้าเม็ดเมื่อไหร่นี่ดีมากเลยครับเตะไปเลยครับเตะรัวๆไปเลยเนี่ยพอเขาแบบเขาเรียกอะไรเราแข็งแรงแล้วไงข้างนอกไงเราทำให้กลุ่มเนี่ยเขาหนักเราจะได้โจมตีเขาง่ายๆนะครับ โอ้นี่เขาเดินดีมากสิบห้าคิวไม่ใช่ละคุณเล่นเป็นครับผมผมว่าคุณนี่ระดับโอ้น่าจะเป็น หลาย ไอ้นี่แล้วล่ะ ใช้ได้แล้วล่ะ แทบไม่มีจุดอ่อนให้โจมตีเลย ผมว่าน่าจะเป็น อาจจะเป็นระดับไฮคิวนะผมว่าเดินได้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นดั้งอะไรก็ได้ดูดิโอ้โหดูเขาเดินดีขนาดเนี้ยจะไปทำอะไรเขาได้เนี่ย เดินดีขนาดนี้เนี่ย เขาให้กินผมกินเข้าไปสักสามกลุ่มนี่ผมยังไม่ชนะเลยนะ เพราะว่ามันมันมันไม่ใช่ว่าจะแบบชนะกันได้ง่ายๆอ่ะ กินสักสามกลุ่มก็ยังไม่ชนะเนี่ยเขาปล่อยให้ผมมีพื้นที่เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะ ฝั่งดำก็ต้องให้ขาวบ้างไม่งั้นเราแบบ มีกลุ่มอ่อนแอเยอะเกินไปเราก็สู้ยากคือตอนนี้ขาวแทบไม่มีเลยเลยนะครับเนี่ย พื้นที่ไม่มีอ่ะปิดล้อมพอเผื่อเชื่อมลอดข้างในโอ้สบาย บอกเลยสบาย สบายครับสบาย อ่ะพยายามมาสร้างความเป็นโป่งนะจะมาสร้างตรงนี้ครับ พยายามจะมาสร้างนะครับ สร้างได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งดูจากทรงแล้วนี่น่าจะยากมากครับ มีแค่แบบตุนไว้ตรงนี้ อือหือก็เหนื่อยแล้ว เม็ดนี้นี่ก็อือหือมาบังไว้ตรงนี้แบบไอ้นี่ก็ยังไม่รอดไอ้นี่ยังไม่รอดปิดตรงนี้อีกปิดทุกอย่างครับมีแต่ปัญหาครับ แล้วนี่อือหือตรงนี้ใหญ่มากนะครับตรงนี้ก็ยังไม่รอดนะครับ มีแต่มีแต่ปัญหาและความตายนะครับหมากขาวตอนนี้ <laughs> นี่ครับ สอบแปดคิวครับอันนี้จริงๆผม ผมขอยอมแพ้เลยได้ไหมครับเนี่ยขาดขนาดนี้ ไม่มีให้ลุ้นเลยนะ เนี่ยก็ น้องๆนะครับที่กำลังจะไปสอบแปดคิวนะก็ดูไว้นะครับการเดินนะครับ ถ้าเขาเดินมา อย่างเงี้ยขาวแปะนู่นแปะนี่อะไรเงี้ยดำค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆก็ชนะได้ไม่ยากนะครับ เนี่ยเขาค่อนข้างจะค่อนข้างจะเชี่ยวมากเลยนะแต่อันนี้ก็เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ดีที่สุดนะแต่ก็พอแล้วเพียงพอแล้วมันดีมากๆแล้วอ่ะ ดีดีเกินเกินทนแล้วตอนเนี้ย คือ เดินยังไงก็เดินยากแล้วตอนเนี้ย พยายามจะสร้างนะครับผม ก็สร้างได้แค่นั้นนะครับ พยายามมาสร้างการกระดานกดดันนะครับ จริงๆตรงเนี้ยดำดูดีๆ เราอย่าเพิ่งโลภมากนะครับเขาสร้างตรงเนี้ยโหสร้างยากมากนะครับมีหลายแผลเหลือเกิน ไม่ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะใหญ่นะครับคุณคุณล้อมล้อมไว้ล้อมข้างๆไว้ล้อมอะไรไว้เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆเข้ามาเดี๋ยวก็หายหมดครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าแต้มจะไม่พอนะครับยังไงมันมันแต้มเยอะอยู่แล้วอ่ะ นี่ผมว่าผมว่า ดำก็ไม่ไม่ไม่น้อยแล้วอ่ะ เนี่ยตรงนี้ใหญ่มาก ตรงนี้นี่แทบจะไม่มีแต้มเนี่ยเห็นไหมโดนกดออกมาตีแตกออกมาแล้ว ผมแค่มีพื้นที่รอดได้ก็บุญแล้วอ่ะเอาจริงๆแค่ไม่โดนกินก็บุญแล้ว เนี่ยแตกแล้ว <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีแต้มครับ โอ้โหนี่เขาเดินนี้เขาเดินดีมากเลยอ่ะ เดินดีมาก เราแทบไม่มีแต้มเลยเนี่ย แล้วก็เวลาผมจะกี่นาทีเนี่ย เวลาไม่รู้เลย ก็ อ่ะยังดื้อยังยังดื้อยังยื้อยังรั้งนะครับ อ๋อนี่ตรงนี้มันบังบังเวลาผมโอเคกลับมาสิบนาทีเหมือนเดิมอ้าวปกติไม่เคยจะเดินสิบนาทีจบเลยนะเดียวโยมิเพิ่มทีสามสิบวิก็จบได้ เพราะว่าไปเล่นหมากรุกสากลมาเยอะนะก็ชินกับเรื่องเวลาขึ้นเยอะ นี่เดินไปเดินมานี่ผมจะตายเอาได้นะ แทบจะไม่มีช่องโหว่แล้วสังเกตว่าดำมันจะแข็งแรงแทบทุกจุดละมีตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ผมต้องทำอะไรสักอย่าง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใหญ่อยู่ ตรงนี้ใหญ่อยู่ อ่ะต้องรีบเดินแล้วไม่งั้นเขาใหญ่เกินแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างละ สร้างความอบอุ่นท้ายกระดานครับรอจนเผื่อเขาจะพลาดขึ้นมาบ้าง แค่แบบ ให้เขาพลาดก็พอ นี่โกหกนะเนี่ยไม่ใช่สิบห้าคิวนะเนี่ย เดินดีขนาดเนี้ยคือสิบห้าคิวโอ้ดูดิเนี่ยสร้างความแข็งแรงตัดหมากขาวหมากหมากขาวสองฝั่งออกจากกันนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากเลย ทำให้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 ผมเดินยากมากอ่ะจะเข้ามาเกิดนี่เผื่อจะไม่ได้เกิดนะเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย เพราะว่าค่อนข้างหนาแน่นเรียกว่าฆ่าเป็นน่ะเราเข้ามาเกิดในท้องเขาแล้วเขายังเขายังฆ่าเราเป็นน่ะ อันนี้ถือว่าเล่นดีครับ เล่นดีใช้ได้เลย เอ๊ะเดินนี่เปล่า พยายามสร้างความเป็นป่วยให้ถึงที่สุด ดูว่าจะฆ่าเราได้ไหม สร้างเชฟในมุมนะ จุดนี้จุดสำคัญ ถ้าขาวได้เดินตรงนี้ขาวรอดเลย ดำต้องเดินตรงนี้ ตรงนี้ผมปิดนี่ ปิดนี่ นี่ นี่ โอ้จะตายเขารอดออกมาได้ นั่นยังไงก็ต้องเดิน เนี่ย ถ้ารู้เม็ดเนี่ย ผมว่าคุณเนี่ยไฮคิวหรือไม่ก็เป็นดังแล้ว <laughs> คุณเดินตรงนี้เป็นเนี่ย คุณฆ่าเป็นเนี่ย โอ้โห จบครับ จบ เฮฮากันไปครับ คุณฆ่าผมเป็นเนี่ย อันนี้ อันนี้คุณค่าที่คู่ควรแล้วเนี่ย อืม ดีจริงๆ ไม่มีช่องโหว่เนี่ย ผมลองตรงนี้ดูไหม ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะ เล่นไปก่อน สร้างความเป็นป่วนไปก่อน สังเกตจุดยุทธศาสตร์นะ จะอยู่ตรงกลางๆไว้นะครับ คำใบ้คือตรงกลางๆ เล็งตรงกลางๆไว้ก่อน ส่วนใหญ่มันจะเป็นทางตรงกลาง ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยครับ ผมเกลี้ยงเรียบวุฒ เกลี้ยงเรียบวุฒนะครับ ชื่อดี อืม จะเอาความปั่นป่วนให้เขาได้ไปได้ได้ไปบ้างเนี่ย โจมตีเข้าไปก่อนเรื่อยๆ เนี่ยดูเขา โอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะ เราแทบไม่มีพื้นที่เลยนะ เล่นไปก่อน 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 อาจจะได้โคกก็ยังดี สร้างความปั่นป่วน มุมทุกมุม โคะไป จริงๆเขากินโคะนี้ปิดโคะนี้ก็ใหญ่แล้วนะ แต่นี่เราถือว่าเข้ามาในพื้นที่เขาก็ขอใช้พื้นที่หน่อยแล้วกันสร้างข้อต่อรองไม่มีอะไร เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นบ้านเขาแล้วนะ ล้อมมุมไป กินเก็บไหม เรามือนำไป ก็ไม่ใหญ่อะ ก็แค่ ตรงนี้เลี้ยงเส้นนี้ก็ยังแบบ โอ้โห ตายแล้ว เล่นยากมากครับ ตรงนี้ปิดพื้นที่นี่ก็ใหญ่นะ มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้เดินบวกทีละสามสิบวินี่ปั๊บเดียวมันเต็มสิบนาทีเลยนะ เร็วมากครับ อาจจะพูดเยอะไร้สาระด้วย เอ่อ เอาเป็นว่า กระดานนี้ผมอยากจะมาให้ดูเฉยๆนะครับว่า โอเค ปิดโคะ ผมก็สร้างพื้นที่รอดไป ว่า เนี่ย ถ้าเกิดคนที่เขาเล่นเป็นคืออย่างผมเนี่ยก็คือ ไม่ได้เก่งนะครับ อย่างผมถ้าเกิดเล่นกับเหล่าซือหรือเล่นกับอาจารย์ที่เก่งๆเนี่ย คือแบบโปรอะไรเงี้ยเขาต่อผมเก้าเม็ดได้เหมือนกันผมก็โดนโดนเขาเล่นได้เหมือนกัน แต่ก็คือโอ้โหอันนี้อันนี้น่ากลัวมาก อันนี้ตัดไปก็ขาดเทะตุ้มเป๊ะ คือเพราะระดับต่างกันเยอะนะครับ แต่คือคือถ้าอย่างประมาณแบบเขาเรียกว่าอะไรโอ้ตรงนี้ก็ใหญ่นะขู่ตัด อ่าแบบเจ็ดดั้งอย่างเงี้ยถึงจะเป็นโปรเงี้ยก็คงจะต่อหมากอะไรโปรไม่ได้นะโอ้นี่ผมว่าเขาเก่งมากระดับดั้งแล้วล่ะเขาโจมตีผมกลับละ เก่งมากละ ดูดินี่จะฝ่าวงล้อมไปไม่ได้แล้วเนี่ยจะพังกันแล้วเนี่ย <laughs> จะพังกันแล้วนะเนี่ย ตรงนี้คือแบบว่าอย่าว่าแต่พื้นที่เลยรอดได้ก็บุญละ ปกติถ้าเกิดอ่าคนอ่าอันนี้ไอเดียเขาคือเขาเรียกว่าอะไร ตัดให้ออกจากกันแล้วก็เข้ามาทำลายพื้นที่ถึงจะฆ่าผมไม่ได้เขาก็ได้ทลายพื้นที่ตรงกลางนะผมก็ไม่มีอะไรให้ให้ให้รอดละนี่เขาก็เล่น safe safe ละไม่ไม่เล่นเสี่ยงอะไรมากละ ค่อยๆกลับไปครับโอ้แล้วก็เนี่ยปิด อ่าเขาเรียกว่าอะไร ล็อกไว้นะครับล็อกพื้นที่ไว้ คือจริงๆหมากขาวเนี่ยต้องพยายามแบบจับกินจับหมากดำพยายามโจมตีกลุ่มอ่อนแอหมากดำให้ได้เยอะนะครับ มันก็จะมีโอกาสแต่ถ้าจับกินอะไรแทบไม่ได้ก็จะชนะยากต้องกินให้ได้เยอะๆพอประมาณเยอะเยอะๆมากประมาณหนึ่งแล้วด้วยนะครับถึงจะชนะได้ กินไม่ได้ก็มีแต่แพ้อย่างเดียวครับ โอ้อันนี้เขาเริ่มสร้างความแข็งแรงมาโจมตีผมต่อนะ ผมไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะเนี่ย มันเกลี้ยงแล้วอ่ะ มันเกลี้ยงแล้วอ่ะ มัน รอดได้ก็บุญแล้วตอนเนี้ย <laughs> รอดได้ก็บุญแล้วอ่ะมาปิดปิดประตูบ้านก่อนปิดซะหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่าจะได้บ้านอยู่ด้วยหรือเปล่า บ้านบ้านของเรามีน้อยนิดมากตอนนี้ นั่นเขาก็ล้อมไปครับผมก็รอดรอดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ นี่ก็แผลบานเบิก บานเบิกบานเบิกบานเบิก ต้องปิดยังไม่หมดเลยนะกระโปรงเปิดสองข้าง ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ คือเขาเล่นเป็นน่ะเผลอๆนี่แบบ ประมาณไฮคิวแหละผมว่า ไม่ต่ำกว่าแปดคิวแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าเนี่ยเขาเดินแทบเรียกว่าไม่พลาดเลยดีกว่า ถ้าต่อเก้าเม็ดไม่โดนจับกิน ไม่โดนจับกินสักกลุ่มอ่ะยังไงก็มีโอกาสชนะสูงครับอ่ะโดนตัดกินเนี่ยแพ้อีกแล้วเรียบร้อยครับรู้จักการตัดหมากตัดกลุ่มนะครับ อ่ะยังไม่ตัดนะครับโอ้โหจะเล่นไปนู่นนี่เยอะแยะไปหมดนะครับ <laughs> โอ้โหจะบ้าตาย เอ้า ล้อมไปก่อน อ่ะการเดินเล่นยังไงก็ชนะครับตอนนี้บอกเลยเล่นยังไงก็ชนะสบายๆชิวๆนะครับอันนี้แบบว่าพอแข็งแรงแล้วก็มาปิดเข้าไป ปิดเข้าไปกินเข้าไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเวลาตอนที่พื้นที่มันเริ่มหมดเนี่ยเราจะปิดพื้นที่กันยังไงนะครับ สำหรับหลายๆคนนี่ก็น้องๆที่เพิ่งหัดเล่นอาจจะงงๆเรื่องปิดพื้นที่ปิดเกมนะครับ เพราะว่ากระดานมันใหญ่นะครับมันเดินเยอะโอ้โหนี่เดินตรงนี้อีก โอ้ ธรรมดาจริง มีแต่เชฟไม่สวยอะ มีแต่เชฟไม่สวยให้เดินอะ จะเดินยังไงเนี่ย เนี่ยจะเดินท่าเท่ๆอะไรก็ มีเยอะเชฟอ่อนแอเยอะมาก เชฟอ่อนแอเยอะมากครับ จะโดนกินเอาเลยนะเนี่ย อือหือไม่มีเหลือ บอกเลยว่าไม่มีเหลือ เราแทบไม่เหลือเลยแล้วเนี่ย พังเป็นแถบๆเห็นไหมว่าตรงกลางกระดานเมื่อกี้นะครับตรงนี้มันแทบจะแบบเอาอะไรยากมากเลยมันล้อมยากมากแผลก็เยอะโดนเขาขู่นู่นนิดขู่นี่หน่อยเนี่ย มันก็สู้ยากมากครับ แทบไม่มีแต้ม ฮือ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 เขาตัดเราแล้ว แล้วเขาปิดตรงนี้แล้วด้วย บาดเจ็บแสนสาหัสครับ เผื่อต้องขายปะเนี่ย มีประเด็นเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ มีแต่ช่องโหว่ ตอนนี้คือเขาแบบว่าไม่ใช่แค่เอาชนะนะเขาเริ่มจะแบบโจมตีผมละจะเริ่มฆ่าผมละ เขาอาจจะคิดว่าแต้มไม่พอไง จริงๆเหลือแหล่ละ นี่ นี่ นี่เนี่ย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  ยังปิดตรงนี้ไม่มิดตรงนี้ ดูเผินๆเหมือนเหมือนตรงนี้อีกตรงนี้ใหญ่มากนะสองตรงนี้เพียงพอแล้วอ่ะขาวแทบไม่มีพื้นที่แล้วละ ตอนนี้ ตามอยู่ผมว่าโหน่าจะมี สี่สิบห้าสิบแต้มเลยวะ เนี่ยน้องๆครับเวลาตอนที่เล่นนะครับ ก็ อย่าคิดว่าเอ้ยแต้มเราไม่มีเลยเลยไอ้นู่นไม่มีไอ้นี่ไม่มีนะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะต้องนับแต้มดีๆจริงๆนะครับ ให้เราดูจริงๆว่าเรามีแต้มหรือเปล่านะครับ อย่าไปแบบโลภมากเกินไปอ่ะนำเยอะแล้วก็ยังกลัวเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเดินแบบไม่ดีเนี่ยแล้วเขาเล่นเป็นอ่ะสิบห้าคิวนี่ก็จะปิดบางทีก็ลืมปิดปิดอีกเม็ดหนึ่งนะตรงนี้จะปิดปากเสือปิดตรงนี้ก็ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนเขาขึ้นมาตรงนี้เม็ดง่ายๆนะครับ ซึ่งบางทีผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นก็จะลืมนะครับ อันนี้เล่นเป็นพอประมาณแล้วล่ะ ผมเองก็ไม่ได้มี trick move อะไรแบบ ยุ่งเหยิงอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นกับคนเนี้ยให้ชนะเขาเนี่ยผมต้องยุ่งเหยิงมากๆกว่านี้นะต้องแบบเล่นให้มันซับซ้อนมากๆไปเลยอะต้อง fight เก่งๆ fight หนักๆเลย อันนี้เล่นแบบออมชอมเหมือนเล่นกับเด็กเล็กนี่ไม่ได้ละเขารู้เกมละ ต้องหนักๆเลยต้องให้มันซับซ้อนมากๆ ก็ เล่นกันจบแต้มนับแต้มกันไปครับ ตรงรอยตรงรอยต่ออะไรโอ้ตรงนี้ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้นี่เราไปช้อนเขาไม่ค่อยได้ละ เข้าได้แต่ตรงนี้ จริง ถ้าเกิดเป็นคนที่ เขาเป็นมือใหม่เนี่ยผมก็อาจจะเล่น trick move นะอาจจะมาเล่นอะไรบริเวณนี้นะ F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  อะไรอย่างเงี้ย สิบห้า สิบห้า คิว สิบห้า คิว ไม่ใช่ละ เดินดีขนาดนี้ไม่มีสูสีเลยอ่ะไม่สนุกเลยอ่ะ เป็น เป็นเกมสาธิตไปนะครับโอ้เขาหายครับ น่าจะเร่งเวลาขึ้นอีกหน่อย <laughs> นี่มันเหมือนกับเดินได้ตลอด ยังไงมันก็สิบ สิบวิเต็มอยู่แล้วครับ เล่นให้มันซับซ้อนขึ้น ถึงผมเซ็งเตะทุกอันเนี่ยก็ยังไม่ชนะนะ <laughs> อันเนี้ย ไม่ชนะเลยเซ็งเตะทุกอันก็ไม่ชนะ พยายามเดินเซ็งเตะครับ ให้เขาปิดบ้านไม่ได้ง่ายๆ โอ้ เขากุไอ้นี่ด้วยนะเอาชัวร์ด้วยนะรู้จัก save ไปตรงที่มุมเนี่ยสร้างห้องครับ สร้างห้องชัวร์ๆนะครับ ตายเนี่ย จะได้เซ็งเตะไหม ดูกันต่อไป ผมว่าน่าจะได้ เขาคงไม่อยากให้ผมเดินเนี่ย มันเสี่ยงเขาไม่มีห้อง อาจจะตายได้ ก็รับๆไปเถอะ แต้มนำขนาดนี้แล้ว ใช่ไหมล่ะ แต้มนำขนาดนี้แล้วรับๆไปเถอะ เอ็นเกมนะพยายามเดินให้ได้เซ็งเตะนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องพยายามพิจารณาดูนะไม่ใช่ว่ารับทุกเม็ดนะครับยกเว้นถ้านำมากๆจริงๆแล้วรับทุกเม็ดก็ชนะก็ไม่เป็นไร อย่างเกมเนี้ยฝั่งดำจริงๆก็ นำเยอะ อันนี้เราต้องแยกให้ออกแล้วเรานำหรือไม่นำนะพยายามนับแต้มดูครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่นับแต้มนี่ก็ จะทำให้ เผลอไปแบบ พอเรานำเยอะเราก็ไปเล่นเสี่ยงก็อาจจะแพ้ได้นะครับ นำเยอะก็ไม่ต้องเล่นเสี่ยงเขาก็อ่ะล้อมพื้นที่ได้ละ สบายสบายชิวๆมากเลย นำเยอะแล้วก็ชิวๆได้ครับ ไม่มีใครว่าครับ อ้าวแกผมไม่โกะเตะในทีนี้ แต่เขาก็ยังรับนะครับถ้ารับก็รับไปครับ อ้าวทีนี้เรากลายเป็นกลายเป็นโกะเตะ <laughs> ไม่อยากรับเลยตรงนี้ โอ้ยไม่อยากรับเลยอ่ะ มีอะไรทำได้อีกบ้างนะ ไม่รับแล้วกัน ไม่รับครับ เดินเซ็งเตะไปทุกมุกเลยครับเนี่ย เดินเซ็งเตะขนาดนี้เขายังไม่ซีเรียสเลย มันชิลมาก รับทุกเม็ดไปครับเพราะว่านำเยอะแล้วไม่ต้องซีเรียส ตรงนี้ไม่ไม่ได้รับนี่ ก็นี่ครับ เราก็ล้อมพื้นที่กันปิดพื้นที่กันไปครับแล้วก็ พอมันเซ็งเตะไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็แทบไม่มีแต้มเหลือละแล้วเหลือมันก็จะเหลือแค่ชายขอบอะไรเงี้ยขอบกระดานก็ ก็ใกล้จะจบแล้วครับ จริงๆนี้ก็ดีกว่านะนี่ก็เซ็งเตะ คือทำไมถึงแต้มไอ้ข้างล่างเนี่ยถึงเป็นเซ็งเตะเพราะเขาไม่อยากให้ชายกระโปรงบ้านเขาเปิดนะครับ ไม่อยากให้บ้านบ้านบ้านทะลุนะครับ มันจะเสียไปอีกหลายแต้มนะครับ แต่ถ้าเกมแบบสูสีเนี่ยขับเคี่ยวกันแบบ สุดๆอ่ะ ก็ต้องยอมครับคือเขาเรียกอะไร ต้องสวนกันบ้างอ่ะไม่งั้นแบบต่างแต้มสองแต้มอะไรเงี้ยก็เสียเปรียบไป อันนี้เขาก็เดินดีครับ ปิดปากทางของผมบ้าง พื้นที่ของผมบ้าง ก็ไม่อยากเสียพื้นที่ครับอ่ะเขาก็กินครับ โอ้เนี่ยเบียดมาได้ตั้งเยอะเห็นไหม ไม่น้อยเลยทีเดียว โอ้นี่ต้องปิดนะเนี่ยอันนี้ใหญ่มากเลยนะ <laughs> อันนี้หายหมดนะนั่นเรียบร้อยมังกี้จัม รู้จักมังกี้จัมนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ก็ เล่นเป็นประมาณหนึ่งแล้วล่ะ เผลอๆนี่อาจจะเป็นระดับดั้ง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ตายแล้วเนี่ยผมเนี่ยกลุ่มเนี้ยโอ้โดนฆ่าเรียบร้อยครับผม เดินปิดไปปิดมาจนลืมนะครับบางทีก็ต้องดูให้ดีๆด้วยตรงนี้ ปิดจนตายเลยอ่ะ เออ แปดคิวแปดคิว แปดคิวตรงไหนเนี่ย อ่ะเขากำลังคิดจะฆ่าผมอยู่อ่ะเนี่ยเดินนี่อ่านฆ่าอะไรเดินนะเนี่ย น้องบอมครับ อืม เรียบร้อยไม่มีมูฟต่อเนื่องด้วย ระวังให้ดีนะ end game นะปิดไปปิดมาเนี่ยลืมดูว่าเราไม่มีห้องนะครับ เราเราต้องรีบมากั้นห้องก่อนแล้วค่อยปิดนะครับ อ่ะดูว่าเขาหยอดยาพิษไหม อ่ะเขาก็รู้จักหยอดยาพิษนะครับเรียบร้อยครับ จี จี นะครับยอมแพ้เลยครับผม สู้ไม่ได้เลยครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับเวลาสอบแปดคิวนะครับ อ่าแค่นี้เอง ต่อเก้าเม็ดชนะได้ก็แปดคิวเลย นะครับยังไงก็ ถ้าชอบ หรือมีข้อสงสัยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ